สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2018 นะครับอยู่กับปชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะมาฝากกันนะครับตราบใดที่เราเนี่ยยังรู้สึกว่าทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับทางทีมระดับท็อปอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลเป็นต้นนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็เสริมทัพบ้าระห่ำมากนะครับพวกเขาอ้างว่า 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เงินนะครับเพราะฉะนั้นการเงินของพวกเขาในซัมเมอร์นี้เนี่ย strong มากๆแล้วก็พร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอยเพื่อต่อยอดความสำเร็จของทีมจากฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งอาร์เซนอลเองก็ต้องการจะต่อยอดความสำเร็จจากการคว้ารองแชมป์มา 3 ฤดูกาลเหมือนกันนะครับฤดูกาลนี้ก็ถึงจุดที่มิเกล อาร์เตต้ารู้สึกว่าเป็นเฟสสุดท้ายที่เขาวางแผนเอาไว้แล้วแหละว่าจะต้องพาทีมคว้าแชมป์มาครองให้ได้หลังจากที่ยืนไต่ระดับอยู่แถวบนของตารางพรีเมียร์ลีกมาตลอด 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลนี้ก็ทุ่มทุนไป ราวๆ200 ล้านปอนด์แล้วก็ได้นักเตะที่มิเกล อาร์เตต้าพึงพอใจมากเข้ามาร่วมทีมนะครับโฟกัสแล้วก็ไฮไลท์เนี่ยก็อยู่ที่วิกเตอร์ เกโกเรสแล้วก็มาตินซูบิเมนดี้นะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็เป็นการเสริมทัพเพื่อให้ทีมมีตัวเลือกมีออปชั่นมากขึ้นนะครับในแต่ละตำแหน่งอย่างเกปา อาริซาบาราก้าที่ก็จะเข้ามากดดันการทำหน้าที่ของดาบิด ดายาแต่ก็ไม่รู้ว่ากดดันมากไปหรือเปล่านะครับช่วง pre-season ที่ผ่านมาก็ทำให้ฟอร์มของดาบิด ดายาเนี่ยก็ดูสั่นคลอนเหมือนกันนะครับดูไม่ค่อยมั่นใจแปลกๆส่วนแผงหลังได้คริสเตียนมอสเกราเข้ามาเป็นอีกหนึ่งออปชั่นนะครับในแผงหลังโดยเฉพาะทางด้านฝั่งขวาตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวาซึ่งแผงหลังของอาร์เซนอลก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าบาดเจ็บกันระนาวสลับกันเจ็บอยู่เรื่อยๆตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ออปชั่นที่สมบูรณ์มาให้มิเกล อาร์เตต้าได้เลือกใช้งานถึงแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยจะมีนักเตะในตำแหน่งแผงหลังตัวท็อปจำนวนมากนะครับถ้านับทาเคโรโทมิยาสุยูเรียนทิมเบอร์เบนไวท์รวมถึงริคาโดคาลาฟิอรี่นะครับที่ก็สลับกันเจ็บเป็นว่าเล่นโดยโทมิยาสุเนี่ยก็แทบจะลงไม่ได้เลยนะครับตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาสุดท้ายก็ทำให้อาร์เซนอลต้องตัดสินใจแยกทางกับนักเตะนะครับส่วนฤดูกาลนี้ได้คริสเตียนมอสเกราเข้ามาก็ถือว่าเป็นออปชั่นที่ดีมากๆนะครับสำหรับอนาคตนักเตะเนี่ยก็เป็น ผู้เล่นทีมชาติสเปนชุด U21 แล้วก็ดูมีอนาคตสดใสมากๆกับการที่จะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่แต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะแย่งตำแหน่งจากผู้เล่นตัวจริงอย่างวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาร์เกเยสถ้าโอกาสมันมาถึงและด้วยวัยของเขาเนี่ยก็ยังมีเวลามากพอนะให้เจ้าตัวเนี่ยใจเย็นแล้วก็เรียนรู้รอที่จะพิสูจน์ตัวเองซึ่งอีกหนึ่งนักเตะในออปชั่นแผงหลังอย่างยาคุบคิวิออเนี่ยก็ทำสำเร็จมาแล้วนะครับคิวิออเองเนี่ยเมื่อครั้งที่อาร์เซนอลซื้อมาจากสเปเซียในซีเรียอิตาลีด้วยราคา 25 ล้านยูโรหรือประมาณสัก 21 ล้านปอนด์เนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าที่จะได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกแต่เจ้าตัวก็อดทนแล้วก็รอโอกาสของตัวเองนะครับสุดท้ายก็ได้ลงเล่นแทน กาเบรียลมาร์เกเยสบ้างวิลเลียมซาลิบาบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะประจำการทางด้านแบ็กซ้ายเมื่อโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกได้รับอาการบาดเจ็บระยะหลังได้เล่นมากขึ้นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งธรรมชาติของเขาเมื่อกาเบรียลมาร์เกเยสได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆเป็นที่ชื่นชอบของมิเกลเรต้าแต่ว่ายังไงก็ตามด้วยความที่อายุ 25 ปีเจ้าตัวก็มีความรู้สึกว่าการเป็นตัวสำรองเนี่ยมันไม่ดีพอสำหรับอาชีพการค้าแข้งของเขาแล้วก็มีเกมฟุตบอลโลกรออยู่ในกลางปีหน้านะครับนั่นก็ทำให้นักเตะอาจจะเลือกตัดสินใจไปคว้าโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแบบอัตโนมัติหรือว่ากึ่งๆอัตโนมัติให้กับทีมอื่นๆโดยในช่วงซัมเมอร์นี้ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมนะครับชัดเจนสุดก็เป็นข้อเสนอจากทางฝั่งโปรตุเกสซึ่งเรื่องนี้ยืนยันมาจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่าอาร์เซนอลเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอของทีมจากโปรตุเกสในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่ายังไงก็ตามไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะไม่ขายเพียงแต่ว่าการย้ายทีมเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของนักเตะด้วยยาคุบคิวิออเนี่ยมี reputation ที่ดีมากๆนะครับในการเล่นกับทีมจากเซเรียอาโดยฝากผลงานไว้กับสเปเซียซึ่งก็มีหลายทีมในอิตาลีมีข่าวเชื่อมโยงกับการดึงเอายาคุบคิวิออที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยกลับไปเล่นที่เซเรียอาแต่ว่ายังไงก็ตามยังไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนออย่างจริงจังเข้ามานะครับก็ต้องติดตามว่าหลังจากนี้ที่ตลาดซื้อขายนักเตะยังเปิดอีกราวๆ1เดือนนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลอีกบ้างนะครับในฝั่งขาออกเนี่ยนอกจากยาคุบคิวิออแล้วก็ยังมีชื่อของเลโอนโดรทรอสซานะที่ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในช่วงนี้ก่อนหน้านี้ฟลอเรนเพนเนนเบิร์กระบุว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นหนึ่งในทีมดังที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะทีมชาติเบลเยียมรายนี้อยู่นะครับแต่ว่าเพนเนนเบิร์กก็เปิดเผยว่ามีอีก2ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ก็ต้องการได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันและล่าสุดเป็นฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับที่ ระบุว่าทรอสซาเนี่ยได้รับความสนใจจากเบรนท์ฟอร์ดอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในลอนดอนตะวันตก ซึ่งได้ติดต่อไปยังทีมงานของนักเตะเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อสำรวจความเป็นไปได้ว่าเลโนทรอสซาเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับพวกเขาหรือไม่ โดยทรอสซาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของอาร์เซนอลนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นไป 56 เกม ยิงไป 10 ประตู แล้วก็มี 10 แอสซิสต์อาจจะทำได้ดีน้อยกว่าฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวจักรสำคัญในผลงานของอาร์เซนอลฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยวัย 30 ย่าง 31 ปี แล้วก็เหลือสัญญากับอาร์เซนอลอีกเพียงแค่ปีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีออปชั่นที่อาร์เซนอลจะขยายเพิ่มได้อีก 1 ปี แต่ว่าการถอนทุนคืนมาบ้างจากการจ่ายไปให้กับไบรตันด้วยมูลค่าราวๆ 21 ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมปี 2023 ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามทรอสซาก็ได้รับความสนใจจากทีมอย่างคริสตัลพาเลซเพื่อที่จะนำไปเป็นตัวแทนของเอเบรซี่เอเซ่ซึ่งพวกเขาก็มีโอกาสที่จะเสียนักเตะทีมชาติอังกฤษคนดังให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ซึ่งฟุตบอลทรานสเฟอร์ก็ระบุว่าดีลของเอเบรซี่เอเซ่กับทรอสซาเนี่ยจะเป็นดีลที่แยกกันนะครับ ไม่ได้ swap deal โดยตรงเพื่อจุดประสงค์ในเรื่องของด้านการเงินการบัญชี แต่ว่ายังไงก็ตามการย้ายทีมของทรอสซาเองก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าตัว ถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่เจ้าตัวแฮปปี้มากกว่าในต่างแดน ก็อาจจะเห็นทรอสซาเนี่ยย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกไปในฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนในรายของเอเบรซี่เอเซ่ก็อย่างที่เรารายงานกันมาล่าสุดฟุตบอลทรานสเฟอร์เนี่ยระบุว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์เป็นเงินก้อนแรกให้คริสตัลพาเลซส่วนก้อนที่เหลือเนี่ยอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอ 22 ล้านปอนด์ให้คริสตัลพาเลซได้พิจารณานะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะทำให้มูลค่ารวมในดีลของเอเบรซี่เอเซ่ที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่ 52 ล้านปอนด์แต่ว่าคริสตัลพาเลซแน่นอนนะไม่ต้องการจะขายนักเตะตัวเก่งของพวกเขาออกจากทีม แต่ว่าด้วยความที่นักเตะเหลือสัญญากับพวกเขาอีกแค่ 2 ปีพาเลซเองก็อาจจะไม่เสี่ยงในการที่จะมีอำนาจต่อรองน้อยลงนะครับในเรื่องราวของราคาเมื่อถึงเดือนมกราคมหรือว่าซัมเมอร์หน้าแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในส่วนของการเสริมทัพเนี่ยก็มีข่าวรายงานออกมาจากทางฟุตบอลทรานสเฟอร์เช่นเดียวกันนะว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอ 75 ล้านยูโร หรือก็ประมาณสัก 60 ล้านปอนด์นะครับให้กับเรอัลมาดริดได้พิจารณาเพื่อแลกกับนักเตะตัวเก่งของพวกเขา เชื่อว่าหลายท่านคงนึกถึงโรดิโก้แต่ว่าตามข่าวบอกว่าเป็นออเรยองชัวเมนี่นะครับ ซึ่ง ทางฟุตบอลทรานสเฟอร์เนี่ยก็อ้างแหล่งข่าวอย่าง Defensa Central ในสเปน โดยรายงานเนี่ยระบุว่าอาร์เซนอลได้แจ้งไปทางเรอัลมาดริดนะครับว่าพวกเขาต้องการที่จะซื้อนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เข้ามาร่วมทีม แต่ยังไงก็ตามนะมาดริดเองก็ได้แจ้งกับทางอาร์เซนอลว่าพวกเขาไม่ต้องการจะขายนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ออกจากทีม ชัวเมนี่เนี่ยก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงนะครับเมื่อครั้งที่มาดริดซื้อมาจากโมนาโกด้วยมูลค่า 100 ล้านยูโร และตอนนี้ก็ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดไปแล้ว 146 นัด และแม้ว่าจะไม่สามารถคาดหวังประตูจากนักเตะในตำแหน่ง Defensive Midfield อย่างเขาได้ แต่ว่าชัวเมนี่ก็ยิงไป 5 ประตูให้กับเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็ช่วยทีมคว้าแชมป์มา 7 ถ้วย ซึ่งก็ไม่ต่างจากนักเตะเรอัลมาดริดคนอื่นๆนะครับ ซึ่งนอกจากชัวเมนี่และก็โรดิโก้ที่มีข่าวกับอาร์เซนอลมา ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักเตะอย่างบราฮิม ริอาสนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ทางคอรับไซต์เนี่ยระบุว่าอาร์เซนอลกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะวัย 25 ปีรายนี้อยู่นะครับโดยคอรับไซต์อ้างสื่อในสเปนอย่างฟุตบอลเอสพาน่านะครับที่ระบุว่าบราฮิม ดิอาสเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญาที่ทางเรอัลมาดริดเนี่ยหยิบยื่นให้นะครับซึ่งสัญญาเก่าของเขาจะหมดลงในปี 2027 ซึ่งดิอาสเองก็อาจจะกำลังพิจารณาออปชั่นแล้วก็โอกาสในการลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับว่าเขาจะมีส่วนสำคัญมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะพิจารณาออปชั่นในการเลือกย้ายไปเล่นกับทีมอื่น ไม่ว่าจะเป็นแบบถาวรหรือว่าแบบยืมตัว โดยดิอาสเนี่ยเคยย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเอซีมิลานนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วย ซึ่งนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็มีเอซีมิลานอีกทีมนะครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่ ส่วนกองหน้าทีมชาติบราซิลอย่างโรดิโก้นะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลอย่างที่ได้รายงานไป ตอนนี้มีรายงานจากทางสเปนนะครับซึ่งทางเดลิแคนนอนเนี่ยได้รายงานเอาไว้นะครับโดยระบุว่ามาดริดแหล่งข่าวของมาดริดเนี่ยได้บอกกับสื่อในสเปนอย่างลาบากัวเดียว่าโรดิโก้เนี่ยตัดสินใจที่จะอยู่กับมาดริดต่อไปนะครับกับสัญญาที่เหลืออีก 3 ปี แม้ว่ามาดริดเองจะมองหาลู่ทางที่จะขายเขาออกไปเพื่อนำเงินที่ได้เนี่ยมาปรับปรุงขุมกำลัง ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปในช่วงที่เหลือของตลาดซื้อขายนักเตะอีกราวๆ1เดือนนะครับว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาร์เซนอลของเรายังไงสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีข่าวสารมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ